คนเนี่ยแทงทางเดียวกันหมดเลย คือคิดว่ายังไงเนี่ยประชุม JBC เนี่ยก็ต้องแบบไม่รู้เรื่องไม่ได้เรื่อง แทงทางเดียวกันหมดเลย มีแต่รัฐบาลแทงสวนมา ว่าราบรื่นเรียบร้อยไม่มีอะไร เขมรแถลงข่าวค่ะ ยังไงก็ต้องใช้แผนที่1:200,000 และไทยก็ยอมรับ สักพักค่อยมีกระทรวงต่างประเทศเพิ่งตื่น แล้วก็บอกว่าไม่ได้เป็นแบบนั้น คนไทยทุกคนนะคะ คิดว่าเขมรเนี่ยพูดไม่รู้เรื่อง ประชุมเนี่ยก็คงออกมาแบบไม่รู้เรื่อง เห็นไหม มันหักหน้าหักใบตาลฟาดหน้ารัฐบาลไม่รู้ต่อกี่รอบต่อกี่รอบละ ทั้งวันนั้นยื่นศาลโลก วันอาทิตย์มันจะไปยื่นศาลโลกตรงไหนเนี่ย แล้วก็เนี่ยแผนที่1:200,000แผนที่1:200,000ของเขมรนะฉันจะบอกให้เขมรเนี่ยเป็นแผนที่ก๊อปนะจ๊ะ เป็นแผนที่ก๊อปปี้ ถ้าเราจะเปรียบก็คือ แผนที่ที่เขมรถือเนี่ยเหมือนกับหลุยส์วิตตอง ชาแนล โรงเกลือ ลองเปรียบเทียบฝรั่งเศสนะคะ ซึ่ง ของจริงเนี่ยจะอยู่ที่ฝรั่งเศส ซึ่งตอนนี้เนี่ย ก็ยังไม่ได้หลักฐานอะไร มันต้องมีหลักฐานเพิ่มเติม มันจะยื่นแผนที่ฉบับก๊อปปี้เนี่ยต่อศาลโลกอย่างเดียวไม่ได้ เพราะว่ามันคนละกรณีกับเขาพระวิหาร get ป่ะ อย่างกรณีเขาพระวิหารเนี่ยปี 2505 เนี่ยเขามีการแบบ หลักฐานแล้วก็ปี 56แกสังเกตปะ ปี 56 เนี่ย มันยื่นแค่แผนพื้นที่รอบเขาพระวิหารเนี่ย 4.6 ตารางกิโลเมตร แต่ปราสาทตาควายตาเมือนทมที่มันขึ้นมาลบเนี่ยไม่เห็นมันยื่นเลย ตาเมือนโต๊ะช่องบกไม่เห็นมันยื่นเลย แต่มาปีนี้แปลกมันยื่นสี่ที่ฉันก็เลยไปค้นหาเอกสารมาจ้ะ ปรากฏว่าการใช้แผนที่1:200,000เนี่ยใช้อย่างเดียวไม่ได้ เพราะว่ามันเป็นฉบับ copy ไม่พอ มันเป็นฉบับที่ไทยไม่ได้ลงนาม แล้วก็ ตอนนั้นกัมพูชายังไม่เกิด ตอนที่ขึ้นเนี่ยขึ้นศาลโลกเนี่ย จริงๆอ่ะสีหนุไม่มีสิทธิ์ขึ้นนะ แต่ด้วยความที่อเมริกาเข้าข้างสีหนุไงแต่คนไทยก็ไม่ต้องไปโกรธอเมริกาหรอกตอนหลังก็เอาระเบิดเนี่ยไปบอมที่นู่นน่ะที่เขมรน่ะบอมไป500,000 ลูกยิ่งกว่าญี่ปุ่นอีก พื้นที่ไทยพื้นที่เขมรดูง่ายจะตายตรงไหนเนี่ยที่ไม่โดนบอมก็คือที่ไทยง่ายง่าย เขมรทำเป็นดื้อด้านตาใสสันดานเขมรเนี่ยไม่รู้ว่าตรงไหนเนี่ยที่ไทยที่เขมรมันก็เบอร์เบอร์เออเอออองอองไปงั้นแหละ แต่จริงๆแล้วเนี่ยมันรู้ แล้วแผนที่ของเรา1:50,000เนี่ยจะเธอเลิศมาก อเมริกาจะทำให้จ้ะ อเมริกาจะทำให้ L7017 แล้วก็ L7018 ซึ่งได้ชี้ชัดแล้วว่าช่องบกปราสาทตาเมืองทมปราสาทตาเมืองควายปราสาทตาเมืองโต๊ะเนี่ยอยู่ในพื้นที่เขตไทยเห็นไหมว่าไม่ได้รับความเสียหายจากระเบิดเลยสักนิดหนึ่ง เพราะมันมีสงครามอินโดจีน แต่เขมรมันยังตีมึนดื้อด้านสันดานเขมรนั่นแหละ อ่ะต่อ ในเรื่องราวของแผนที่1:200,000เนี่ยเธอไม่ต้องกังวลนะว่ามันจะมีผลอะไรคือทางศาลโลกเขาไม่ได้รับพิจารณาจ้ะเธอ เนื่องจากว่า แผนที่อ่ะมันก็ไม่ได้รับพิจารณาช่วงนั้นเป็นพิเศษเว้ยเขาพิจารณาแต่เรื่องของเขาพระวิหาร เพราะว่า ถ้าไอ้เขมรมันจะอ้างสิทธิ์ว่ามันเป็นเจ้าของในสมัยอินโดจีนเนี่ยมันต้องไปอ้างสิทธิ์หาหลักฐานว่าสมัยอินโดจีนเนี่ยเธอคิดดูดีสมัยที่แบบ ว่ามันเป็นเจ้าของอยู่มานานแล้วอยู่มาตั้งนานครอบครองมาตั้งนานการเขมรอ้างสิทธิ์ได้ว่าอันนี้เคยเป็นของ ฝรั่งเศสอยู่ภายใต้อาณานิคมแต่เขมรไม่มีสิทธิ์ครอบครองนะจ๊ะ มันจะมาโต้เถียงเราแม่งไม่มีหลักฐานมาโต้เถียงเราว่าเรานิ่งเฉยนี่คือการยอมรับไม่ใช่จ้ะ เราไม่เคยนิ่งเฉยทำไมเราไม่นิ่งเฉยเพราะเรามีทหารตชด.เราถือว่าเราครอบครองอยู่มีอธิปไตยของเรา ตรงไหนมีทหารมีตชด.คืออธิปไตยตรงไหนถอนทหารนั่นแหละเราได้สละ อธิปไตยของเราไปแล้วเก็ตปะ นักวิชาการหัวดอหัวคอหัวควายเนี่ยหัวควายเนี่ย มันบอกว่า ให้ทหารฟังการเมืองแล้วก็ พลโทบุญสินแม่ทัพภาค2เนี่ยไม่มีสิทธิ์ในการที่จะ ตัดสินใจเองในการปกป้องประชาธิปไตยหรืออะไรแบบเนี้ยต้องฟังการเมืองจะบ้าเหรอทหารเนี่ยเขาอยู่ตามแนวชายแดนเขาทำมาถูกต้องแล้วอย่างเช่นเราไปยิงเขาหรือว่าเกิดการยิงกันปะทะกันเพื่อปกป้องอธิปไตยถือเป็นหลักฐานนะเธอ หลักฐานว่าตรงนั้นเนี่ยเป็นที่ของเรา มันถึงได้ขนทหารมาเยอะๆไง ถ้ามันมายึดนะ มันจะครอบครองไปเองโดยปริยายแล้วมันก็ทำหลักฐานว่ามันอยู่มานานแล้ว นี่แหละแผนการของเขมรมันอะแล้วไอ้การที่บอกว่าเนี่ยเราอะไปยอมรับแผนที่อย่างงู้นอย่างนี้ขอโทษมึงคุณมึง มึงไม่มีแผนที่จริงมีก๊อปปี้ เหมือนกับหลุยมิลเลอร์หลุยลงเกลือถ้าจะยอมรับแผนที่แกต้องไม่เอาฉบับจริงแล้วให้เซ็นกันทั้งสองฝ่ายซึ่งมันก็เป็นไปไม่ได้เพราะ ฉบับจริงเนี่ย มันเป็นกระดาษแล้วเก็บอยู่ที่ฝรั่งเศสและสมัยก่อนเราเนี่ยไม่ได้เซ็นยอมรับ เผลอๆสีหนุเนี่ยใช้แผนที่อะไรก็ไม่รู้ในการขึ้นศาลโลก คือมันเป็นก๊อปปี้มาจากต้นฉบับจริง สมมุติว่า เราไปหาจดหมายมาฉบับหนึ่ง แล้วยืนยันว่า จดหมายที่เขียนในสมัยปีนั้นน่ะ 1907 อ่ะ แผนที่มีข้อผิดพลาดหรืออะไรสามารถโต้แย้งทำให้แผนที่เนี้ยกลายเป็นแผนที่ปลอมได้ เพราะว่าเราไม่ได้ยอมรับแผนที่ดังนั้นมันคือกระดาษ แล้วไอ้พวกนักการเมืองต่างๆไปยอมรับกระดาษแสดงว่ามันเข้าข่ายกบฏ นักการเมืองคนไหนที่ไปยอมรับกระดาษ1 ต่อ 200,000 ก็คือเข้าข่ายกบฏเพราะมันอาจจะมีหลักฐานที่หลงเหลืออยู่ชี้ชัดว่าไอ้แผนที่เนี้ยมันเป็นแผนที่ปลอมซึ่งฝรั่งเศสทำฝ่ายเดียวแล้วก็เขียนเอง แต่เราไม่ขึ้นศาลโลกอยู่แล้วแต่เราเอาหลักฐานมาเพื่อยืนยันความถูกต้องชอบธรรมของเราในการที่จะแบบปกป้องอธิปไตยของเรา แต่มันก็ดื้อด้านสันดานเขมรน่ะ หลายๆคนก็เป็นห่วงกลัวว่าเราจะไปเซ็นยินยอมเซ็นอะไร ไอ้พวกรัฐบาลมันก็กลัวเหมือนกันแหละ กลัวว่าจากกระดาษจะไปสู่กบฏ ถ้าวันหนึ่งไปเจอหลักฐานว่ามันเป็นกระดาษเปล่ามันก็จะเข้าสู่กบฏเพราะ ตอนนี้ศักยภาพของเขมรด้านการรบนี่ ไม่ได้เรื่อง ยังไม่ได้เรื่องอยู่ทหารยังไม่มีระบบไม่มีระเบียบ ถึงจะแต่งตัวถ่ายรูปถ่ายคลิปมันก็ยังไม่มีระบบไม่มีระเบียบการฝึกก็ยังน้อยกว่าเรารบ10 ครั้งเราก็ชนะอยู่ดี ดังนั้นนะจะหวังพึ่งให้มันมายึดกรุงเทพเนี่ย คงยากอะทหารเขมรนี่ยังผ่านเด็กแว้นอุบลเด็กแว้นอรัญยังไม่ได้เลยมันเหมือนเอา เด็กแว้นเนี่ยมาถืออาวุธแล้วก็ต่อสู้ยังไม่ได้เลย มันก็คือเบบี้อ่ะ มันคือเบบี้มันคือเด็กทารก สมัยก่อนเนี่ยที่ฮุนเซนชนะเนี่ย คือเอาเวียดเข้ามานะแล้วเวียดยุคฮุนเซนเนี่ยที่ฮุนเซนเนี่ยเอาเข้ามาเนี่ยจะมายึดไทยจะมายึดกรุงเทพดังนั้นเราก็ยังไว้ใจเขมรไว้ใจฮุนเซนไม่ได้ แล้วปัจจุบันนี้โลกมันเปลี่ยนไปแล้วเปลี่ยนไปยังไงเธอรู้ไหม ทุกคนในโลกนี้ เอาเงินช่วยเหลือเขมรมาจำนวนมากมายมหาศาลให้เงินกู้เพื่อหวังให้ประชาชนเขมรมีชีวิตที่ดีขึ้น แล้วปัจจุบันเป็นยังไงเขมรเติบโตเป็นแหล่งอาชญากรอันดับหนึ่งของโลกมีแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่หลอกลวงคนทั่วโลกอยู่ มันไม่ได้ทรยศต่อประเทศไทยประเทศเดียวทรยศต่อคนทั้งโลก แค่เนี้ย ถ้าวันหนึ่งทหารไทยจำเป็นจะต้องรบกับ ทหารเขมรเราไม่ใช่แค่ปกป้องอธิปไตยของตัวเราแต่เรากำลังปกป้อง ทรัพย์สิน แล้วก็ ทรัพย์สินของคนทั้งโลก ไม่ให้ถูกมิจฉาชีพเนี่ยขโมยไปสร้างกองทัพ แล้วมาลุกลานคนอื่น นี่แหละคือความชอบธรรมของทหารไทย ตอนนี้ทหารไทยไม่ได้ปกป้องแค่อธิปไตยไทย แต่ปกป้องประชาชนทั่วโลกไม่ให้ถูกแก๊งคอลเซ็นเตอร์ของกัมพูชาหลอก แล้วก็ถ้าเกิดต่อไปมันเติบโตขึ้นแล้วมันสร้างกองทัพที่ใหญ่ขึ้น มันจะลุกลานชาวโลกไหม นี่แหละคือความชอบธรรมของทหารไทย ทหารไทยสู้ๆค่ะ